สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ เป็นช่วงบ่ายแล้ว เด็กๆก็ตื่นค่ะ อีกคนก็หลับ แต่เดี๋ยวเราจะไปรีวิวร้านกาแฟกันค่ะ ว่าร้านกาแฟแถวๆบ้านเราอ่ะ มีกาแฟอะไรที่น่ากินบ้าง อร่อยหรือเปล่า แล้วก็ขนมมีอะไรบ้าง วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษไปกับเราด้วยนะคะ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ใครครับเนี่ย
น้องปุณ
น้องปูนมีช่องไหม
มี
ช่องอะไรครับ
ช่างปุณ น้องปุณจะให้ดู
จะให้ดูเลยเหรอ
เออ เออ ให้ดูเฉยๆไม่ให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูกันทีหลังเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นี่หนูลอกเลียนแบบหนูเขียนไว้ด้วยเฟรม เฟรมไปดูได้นะแล้วเฟรมเขียนอ่ะ
โอ้ทำอะไรกัน
อะไรเยอะจังเลยอ่ะ
น้องปิมทำอะไรลูก
พี่บอกมาก่อน พี่บอกมาก่อนให้เยียบปูนก่อน พี่บอกมาก่อนลูก
จับลูกปูจับลูกปู
หนึ่งสอง
บรรยากาศในร้านเป็นไงบ้าง
บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดี รสชาติอร่อยค่ะ อืมมีเด็กอยากกินด้วยค่ะ
ปรินอยากกินเหรอลูก
อยากกินวันนี้เราสั่งชาไทยนะคะ อเมริกาโน่ ครัวซองคอฟเฟิลค่ะ ทั้งหมดสามอย่างราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ ก็วันนี้ทริปเราก็จบแล้วนะคะที่ Goody House ค่ะ สรุปเลยก็คือกาแฟอร่อย ขนมก็ใช้ได้ ราคาก็พอประมาณนะคะ
สถานที่ถ่ายรูป
ถ้า ว่างๆก็แวะกันไปสถานที่ถ่ายรูปเช็คอินเยอะมาก เดี๋ยวลงไว้นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย